สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จำได้ ตะเล็บ
ตัดเล็บ เล็บดำ
เล็บดำ
นี่ค่ะนี่
ตีไม่มีใครนั่งเลยเดี๋ยวไปนั่ง
ไปจกตูดไอ้ไข่ต้มมาเหรอไปจกตูด ดูดิเล่นแต่ขี้ดินเนาะ
อืม
เล็บมือเล็บเท้าชงผมทำไมยาวแล้วชงผมนี่
อืม
โอ้ ชงผมแบบนี้เท่ๆดิ ตัดไหมชงผมนี่
หืม
ตัดไหมครับ ไม่เอาเหรอ
ไม่ตัดหรอก
ไม่ตัดเหรอไปโรงเรียนค่อยตัดเหรอ
ใช่พอเปิดเทอมค่อยตัด
อ๋อเปิดเทอมค่อยตัดทีเดียว
ไม่รอ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูไม่รอเหรอ เอ๊ะ
โอ้กลัวไม่รอด้วย โอ้โหพอคุณ จะเอารอไปไหน
สาวๆมาซื้อของร้านด้วยเห็นไหมรอ อ่า
อ่านั่นเหรอ คุณยายสีดา ไม่เห็นหลายวันเลย แอบแอบ คุณยายคุณยาย คุณยายคุณยายสีดา ต้องทำเสียงแบบนี้นะคุณยายถ้าเสียงอื่นเขาจะไม่ จะไม่ดุกดิกให้นะเพราะเขาตัวเล็กเขาชอบเสียงเบาๆไม่ชอบเสียงดัง ยายสีดานี่ตกใจแล้ว <laughs> คุณยายสีดา เนาะอ้าวต้องใช้เสียงสองกับคุณยายอ้าวเดี๋ยวผมไปเดินดูทางโน้นว่าทำอะไรกันนะทุกฟ้าใสไม่ให้ยัง Good morning
เขาไม่รู้จักบาท
โอ้
จัดกระย่างมันบ่เข้าความเนาะ
ครับ ต้องพ่นก่อนผ้าใหม่
เสผ้าดวงนั่นเด้
ตรงไหนครับ
บอกสิดวงให้เทสิ
โอ้
ยินบ่
ให้เจ้าไปตีเลอะอีกนะ
อ๋อปลามาครับ
อันนี้เอามาขายเรือมา เขาเจ้าฝุ่น
เอาไปส่งเขาครับไปส่งเขา
ใช้ใช้ผ้าเก่าเฮาหั่นเอามาให้เพิ่น
เห็นยัง
เอาไปส่งเขาเมื่อนี้ครับ
อยู่ใส่ว่าอยู่ร้าน
อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดใหม่
อ๋อรับเบาะ
ครับผม
เฮ็ดใหม่
ครับ
โอ้
อยู่ร้านบ่หรืออยู่ไส
อยู่ร้าน
ครับ
คิดเงินราคาเป็นแนวใดครับนี่
อันนี้เล่มละเจ็ดสิบบาทครับ
เล่มละเจ็ดสิบบาท
ครับเล่มใหญ่
โอ้มีชื่อมีหยังพร้อมเลยครับนี่ โอ้แสดงว่านี่ มีของเจ้าของหมด
เท่าได้ตีร้อยห้าสิบบ่เฮ้ยบ่
สามร้อยครับสามร้อย
เอา
อันนั้นซื้อใหม่บ่นะ
เออ
ครับผมเอาเหล็กแหนบตี
สั่งตีใหม่ดิ
ตีใหม่เลยบ่
ให้เราครับผม
อยู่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 ไสครับนี่
หนองกระบอกครับ
โอ้บ้านหนองกระบอก
ครับ
อันนี้เลื่อยบ่นี่หรือว่าเขาให้เอาไปเฮ็ดนี่
ไปเฮ็ดผ้าครับใบเลื่อย
โอ้ใบไอ ของเลื่อยนะเนาะ โอ้มีบริการออกนอกพื้นที่เนาะนี่แหนบโอ้นี่ แหนบเหล็กแหนบแล้วก็
แน่มือนั่นคือมีหูมือนี้คือบ่มีหู
ไอ
ก็ต้องตัดออกครับ
เลขของพ่อนี่คืออิหยังนี่
เล็กเนี่ย
ให้เขาเจ้าเฮ็ดเอาไม่เลยเว้ยทุกทุกอย่างเลย
เอาไม้ตัวไม้เลยสั่งเพิ่นเอาแหนบมาเอาแหนบมาแล้วสั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้เลย
อ๋อคนคนละเจ้ากับที่เราไปรอบนั้นแม่นบ่พ่อ
แม่นตัวนั้นลูกเติมทางทางเขาที่เพิ่นทุกเพิ่นอยู่ใน
บ่
เออเพิ่นอยู่ในในบ้านพุ่นเฮาอยู่ทางทางออืก
อ ม
สิเอาของเฒ่าเติมแล้วเว้อไปให้เพิ่นเฮ็ดบ้านนี้
มันก็ ลองเปลี่ยนฝีมือสร้างเบิ่ง
บ้านเดียวกันนั่นล่ะมืออืมบ้าน
บ้านเดียวกันแต่ว่าเขาเจ้าเป็นหมดบ้านเด้
เป็นเบิดม่าน
เดี๋ยวจักมื้อจังสิไปเยี่ยมอยู่ดอกบ้านอันนี้เพราะว่าน่าสนใจ
YouTube
อ่า
อันนี้ของลุงเติมนะหำนี่แหละ
ตีพงตีผ้าตีมีด
เออนี่ของลุงเติมหั่นนี่
นี่ของลุงเติมนี่
ใหญ่เติมก็ติดทางใหญ่นี่
เออที่
เออติดทางไง
อืม
ทางไงอะไรเฮือนลาวค่ะของลุงเติมนี่
มักเสียมเล่าวะเสียมมือวะ
เออ ใส่เสียมเจ้าว่าสิเอามาให้เบิ่งไม่ได้มาทำ
บ่ได้มา
แน่
<laughs> เอา
อันนี้ดี
จักร้อยนี่พอ
สามร้อย
สามร้อย โอเคนะฮะน่าจะเป็นการเอามีดเอาอะไรมาตีเนาะนะครับก็ มีบริการเคลื่อนที่ด้วยนะฮะรับส่ง รับตีมีดนะถึงที่ถึงบ้านเนาะถึงช่างแถวโน้น ฝีมือดีนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาไปชมหมู่บ้านตีมีดทั้งหมู่บ้านนะทุกท่านตีรับตีมีดตี อุปกรณ์กรมกระทรวงเกษตรอะไรพวกนี้เนาะนะสุดยอดแล้วนะฮะหมู่บ้านนี้เดี๋ยวพาไปถ้ามีโอกาสนะฮะส่วนคลิปนี้ ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับบายบาย วัน สวัสดีครับก่อนเร็วนะอยู่ไหนเอ่ย บาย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 นี่บรรยากาศยามเช้าท่าน